อาหาร โอ้ จะ
อือหือ อือหือ
โอ้
เป็นไง
มนถังอีทแหลกนะครับ
เป็นไง ยำก็เป็นไง
อร่อยไหมป๊า
ให้กี่คะแนน
ไม่ค่อยเผ็ดใช่ปะ
เหมือนกัน
เดี๋ยวนะครับ อร่อยเลยที่สุด
อืม
เขาผัดเป็นไงโอเคไหมคะ
อืมขอรอบ
เฮ้ยวุ้นอร่อยมากป๊า
ข้าวผัดไข่ ใส่หมู ตรง
ข้าวหอมมาเอาเหล่าที่ข้างบนแล้วก็กินแต่วุ้นดิ
ประชา อุทิศ90 <coughs> เขาจะขายเพราะกลางคืนกลางวันก็จะมี โต้เนาะ ข้าวแกงบุฟเฟ่59 บาท กลางคืนก็เป็นอาหารตามสั่ง
ก็ผมเป็นเทพมะเขือเทศ เริ่มตั้งแต่25 มิถุนาแล้ว25 มิถุนามั้ง
ข้าวไข่เจียวเฮียโต้ <coughs>
อ่ะ
ข้าวไข่เจียวร้อนๆเลย อาทิตย์ลูกอ่ะ
หนึ่งดูแต่ข้างบนอะ
เออ
แบบเนี้ย
ไอ้โบป้อนลูกเลย เอ้ยเอามือจับไม่ได้
ให้มันเย็นก่อนสิไข่อ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวมามาป้อน
จักมันเย็นหน่อย
โอ
stop <laughs> มีการ stop ด้วย
เฮ้ย
stop นี่ค่ะป้าเป่าให้เย็นๆนะ
อยากกินมันอยากกิน
No no
อืม หอมกินข้าวสิคะ
มีหายอยู่ตรงนั้นด้วย
อ่าอ่า เป่าก่อน
ข้าวผัดไข่ก็น่ากิน
กินร้อนเป็นแล้วเหรอ อืมเอาไข่เจียวด้วยไหมแต่ป้าโปะไข่เจียวให้เอาไหม
ไม่
หอมร้อนไหม
ไม่ร้อนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรียกไปแล้ว มาแล้วร้านของผม
ไข่เจียวเขาน่ากิน
เอาก๋วยเตี๋ยวลองก่อนไหม
มาก เขาจะมีก็อาหารหลายอย่างมีอันนี้ด้วยมี ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู ชามละ10 บาท น้ำข้นอร่อย ยำมาม่าก็อร่อย เนี่ยถ้าใครผ่านมาประชาอุทิศ90ต้องแวะมากินโต้นะ ใช่ไหมคะต้องแวะมากิน อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก
อันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่าง คอหมูย่าง ของเฮียโต้เฮียโต้ชิมดิว่าอร่อยไหม
มามันมี
เนี่ยนะเขาจะชิมหมูดู เป็นไง
ข้าวเหนียว
เอาเหนียวเอาสอง สองพอไหม
7 5
เผ็ดไหมลูก
ห้าพวกข้าวเหนียวก็
โอ้ คอหมูย่างนี่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไข่เจียวก็น่ากิน ข้าวผัดก็น่ากิน
อืม อ่ะ สองนั้นมันกินผักได้แล้ว
อืมโอ้โอ้โอ้
เห็นเป็นตัวข้าวเหนียวมาครับ มันไม่ค่อยร้อน ก็ลงมาเป็น นี่นะโอเคนะครับ ร้านนี้ต้องข้าวเหนียวร้อนนะครับอร่อยแน่ บอกถูกเลย ผมแนะนำอ่ะ
ถ้าเป็นข้าวเหนียวร้อนเบิร์กเลยนะ
นี่นะครับบ๊ายบาย
ตาโต้
บาโตเดอะซี่
กับช่องสามแสบ
สามแสบนะครับ สามแสบนะครับนี่ครับ
ไหนสามแสบดิ ข้าวทิพย์